เคยไหม เปิดถังขยะลำบาก ต้องสัมผัสกับฝา เสี่ยงเชื้อโรค เป็นไปได้ไหม ที่จะสร้างถังขยะอัจฉริยะ เพื่อลดการสัมผัส และเพิ่มความสะดวกสูงสุด พบกับถังขยะอัจฉริยะ Smart Trash Bin เพียงแค่เข้าใกล้ ก็เปิดอัตโนมัติ เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ สะอาดและปลอดภัย โดยไม่ต้องสัมผัสฝา Smart Trash Bin สะดวกสะอาดใส่ใจสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนวันนี้ติดต่อเราได้ที่